นะ หรอหรอหรอ
โอ้มันดีแค่เนตี้อะดิ
อ่ะใช่เหรอ
เออ โอ้ยเหี้ยแผนที่ไม่โหลด
เจไปลงโพจิกิแม่งเลยเหี้ยเออ
เอาไว้ เหี้ยแล้วกูมองไม่เห็นแท็กอ่ะไอ้สัตว์มัน
กดเอฟอะ
ภาพไม่โหลดแท็กไม่ขึ้น แท็กมันไม่ขึ้นเลย
เอายังอ่ะ เฮ้ยยัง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 
ติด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 โดดน้ำมองไม่เห็นเลยภาพคุณดินน้ำมันอ่ะ
ต้องใกล้หน่อย โอเคขวามือนะสามสองหนึ่งลง พุ่งเลยเจ
ไปเลยเจอแล้วก็เจอแล้วเห็นเมืองแล้วเมืองโหลดแล้วเมืองโหลดแล้ว
เจไปลง ฝั่งซ้ายบนก็ได้ ซ้ายบนซ้ายบนไอ้บ้านคู่นั่นแหละไอ้ยะเห็นนะ
ไปเลยได้เลยได้เลย ไปเลยตีลงที่เดียวกันลงที่เดียวกัน ไปได้ไกลไปได้ไกล
เอาบ้านกลัวบ้านซ้าย
ไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่ใช่ไอ้บ้านแถวสองนี่ใช่ป่ะ
เออนั่นแหละไอ้บ้านคู่นั่นแหละ
สีส้ม
กดหน้าลงไอ้เหี้ยกลัวคนเอากลัวหน้าจุ่มไอ้เหี้ยจะถึงปะวะ เจไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ย
พูดถึง พูดถึงพูดถึงพอดีเป๊ะเลยตีอยู่ไหน
กูอยู่กูอยู่ตรงกลางเลยไอ้เหี้ย
นี่นี่กูเข้าบ้านขวาทัน แล้วทำไมตัวกูไม่เดิน
เฮ้ยเจมันมีคนไปบ้านมึงอะ
มาข้างๆกูเลย
กล่อง กล่องเหี้ยเลยเนี่ย เฮ้ยเหี้ยกูมีบอต้าไอ้สัตว์เอามาทำเหี้ย
ตีก็ได้ทอมมี่กันแล้ว
เดี๋ยว มันมีมอต้าไอ้เหี้ย เอาไง กูได้ M M สิบหกว่ะ ไอ้เหี้ย
นี่กูได้เกาะละ อีกวันกูมีเกาะไปแล้วสอง
อ่ะฮะกูก็มี กูได้กระเป๋าละไอ้เหี้ย
อุ้ยกูได้ชุดเครื่องมือแพทย์
อ่ะฮะ
แล้วทำไมกูใส่กล้องไม่ได้ โหกล้องแม่งต้องลากใส่
เจอยู่ไหนน่ะ
อยู่บ้าน
กูวิ่งมา กูวิ่งมาหา กูฟาร์มบ้านข้างๆเลย
เนี่ยเมื่อกี้มีคนอยู่บ้านขวาเนี่ยติไม่ไม่ไม่มีคนอยู่บ้านนั้นนะระวังนะ
เอ้าทำไมมันเงียบจังวะ
เสียงดัง
มีกระเป๋าเวลสองอยู่ข้างบนน่ะ มีหมวกเวลสองด้วยเจ
อ่ะ โอ้ยสัตว์ เกลียดชิบหายเวลาเปลี่ยนปืนแล้วแบบพวกสโคปอะไรพวกนี้แม่งไม่ไม่ตามมา
เฮียเรดบู เฮ้ยเดี๋ยว กูทิ้งลูกซองเลยสัตว์เฮ้ยนี่ไง skin ปืนกูมาแล้วไอ้สัตว์สีทองกระรามอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้เออว่ะกูลืมใส่ skin ปืนด้วยว่ะเพราะว่าลืมอะไร คนมันหายไปไหนวะเมื่อกี้มีมีคนอยู่
ไม่รู้อะ
กดกดอะไรเก็บปืนวะติ
กดกดลากอะ ลากเข้าตัว
ลาก
เออ
อ๋อ อ้าวไม่เห็นได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะกล่องเก็บอุปกรณ์ทางยุทธวิธีเหี้ย กล้องส่องชี้เป้า
มันแล้วเข้าตัวยังไงวะ ตัวเลขหนึ่งเหรอ ไม่ได้
ฮะ
ตัววีอ่ะไม่ใช่
ไม่มีโดรนด้วยวะไอ้เหี้ย กูกำลังหยิบโดรนแล้ววะ
โดนมาทำอะไร
เอ้า อ๋อมันเป็นของเว้ย เหมือนเป็นของเริ่มต้นให้กูอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยใครยิง
เฮ้ย
ยิงเหรอ
ไม่ใช่
ใครยิงใครยิงหาไม่เจอ หาไม่เจอหาไม่เจอ แล้วทำไมกูกด คิว อี ไม่ได้อะมัน คิว อี ไม่ไม่ คิว อี อ่ะ
คิว อี ได้ดิ
ทำไมกดไม่ได้อะ
ไม่รู้
กด คิว อี ไม่ได้อะ กด คิว อี ไม่ได้จริงเลย
ไปออกออกไปข้างนอกดีกว่าจีไป
นี่เกมนี้เห็นตีนด้วยวะ
เราอยู่ในวงเอ้ยบ้านนี้เปิดด้วยเจ
ก็บ้านเนี่ยแหละที่เมื่อกี้มีคนยิง เนี่ยติดน้อง
อยู่ไหน
หลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่งเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ว่าบอดชัวร์เลยมันเห็นกูแต่ไม่ยิงบอดชัวร์เลย
ไปไหนแล้ววะ
บอดชัวร์เลยเนี่ยยิงเนี่ยตี เนี่ยมันเห็นกูแต่มันไม่ยิง <laughs> บอดชัวร์เลย อุ้ยสีสีแดงอลามสีเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
สีแดงอลามเลย
ไปไปไปฟาร์มตรงกลางแล้วไปไอ้เหี้ย เนี่ย
ทำไมกู คิว อี ไม่ได้วะ
จะไปตั้งอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ต่างเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันโดดไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไม่ได้สัตว์
ทำไมปืนมันเกิดอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืมอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุณสามอ่ะ
เฮ้ยกูใช้มินิสิบสี่เนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮีย เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้กล่องเก็บยุทธวิธีนี่คืออะไรวะ
อืม
มีกล่องเก็บยุทธวิธีเนี่ยใช้ยังไง
มันมึงมึงกดมึงกดลากออกมาเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ๋อมันให้กูเลือกตี
ใช่ไง
มันมีอะไรเนี่ยกล้องส่องเป้าโดรนแท็บเล็ต tactical pad อุปกรณ์ อี เอ็ม ที คืออะไรวะเนี่ย เฮียโดนได้เลยเดี๋ยววะโดนมาเลยดีกว่าวะ
เมื่อกี้กูก็เลือกโดนเนี่ยแต่มันไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยกูก็เลยเปลี่ยน
เออโดนทำไปแล้ว อ๋อนี่ไงตีได้กดเลขหกเปล่า
เฮ้ยเหี้ยมีเสียงบวกกันวะ
แล้วทำไมกดโดนไม่ได้ เฮ้ยนี่ไงตีก็ใช้โดนแล้วตี <laughs> กูไม่อยู่
ฮะเฮ้ยเหี้ย กูแหลกต้นตีนเลยไม่รู้เลย
ตีป้องกันก็ได้นะตี อยู่ตรงกลางเลย โอ้ไม่เหมือนไอ้นี่แหละไม่เหมือน Super People เลยตีที่เราเคยเล่น
ต้องพูดว่า Super People เหมือนเหี้ยนี้ปะ
ไม่รู้อันนี้อาจจะเป็นกอล์ฟ Super People มาแล้วกูออกไงเนี่ย
เจเหี้ยระเบิดละไอ้สัตว์ มีคูณหกด้วยเหี้ย
กูมีคนสาม
กูใส่คูณหกเลยกัน เฮ้ย เสียงตีน ปะ
ปีนกว่า
ไม่ใช่ มีแฉลงด้วยสัตว์
กูได้ชูเครื่องมือแพทย์เลยอ่ะ
นะฮะ
ยี่กู คิว อี ไม่ได้จริงๆนะเนี่ยทำไมมัน คิว อี ไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยมีอักเลยสัตว์ กูถอดเปลี่ยนปืนเป็นว่าเล่นเลย ใช้อักแล้วกัน อ๋อไอ้พวกเหี้ยนี่มันของ เอส เอ็ม จี ว้ากูมีเลเซอร์ด้วยว่ะไอ้เหี้ย ว้า ใส่เลเซอร์น่าจะกากว่ะ เฮ้ยเหี้ยกูเจอกระทะ กูเอากระทะเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
มันตีเพื่อนแล้วมันจะเจ็บปะ
มอชินในแกนนี่มันคืออะไรวะเจ็บเจ็บ
ไม่
อ๋อถ้าถ้าตีเพื่อนไม่น่าเจ็บมันแต่ถ้ายิงถ้ายิงน่าจะเจ็บ
มีเหี้ยอะไรเลยที่เนี่ยไอ้เหี้ย สกงสกา ไปไปยิงคนเนี่ยเจไอ้เหี้ยฟาร์มเจอตัวแล้วสัตว์
ยิงบอดกันเลยกูว่า หาบอดยิงดีกว่า
มีซื้อดูวงต่อไปวะไอ้เหี้ย
ซื้อคือวง <laughs> ก่อนได้อะ
<laughs> เออ มึงกดเลขสิบเอ็ดนะเอ้ยเออ ไม่ใช่ดิเท่ากับอ่ะ มันวิ่งออโต้ใช่ปะ
เอาช้างอะนะ เห็นวิ่งออโต้เลย
ไอ้ข้างๆปุ่มลบอ่ะ
อ๋ออุ้ยตีมีคนยิงกันด้านซ้ายตี
โอเคได้เลย
เดี๋ยว นี่เจอคนละตี
เฮ้ยนี่ไง ฮะ
สอง W สองพันห้า W สองพันห้าคน W สองพันห้า W สองพันห้ามีคน นั่นน่ะ มันแท็กเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กดแท็กกลางเลยได้ไหม
W สอง
W สองพันห้ามีคน หลังหลังบ้านเขียว
ของบ้านเขียว
กูจะไม่เล่นอะไรเฮ้ย
อ๋อ
นี่ไงมันยิงกูอยู่เดียวตี
ตายเหี้ย
ตาย
งอไอ้เหี้ยมินิสิบสี่แม่งแรงเหมือนเดิมเลยสัตว์นัดเดียว
กูใช้คา
อ๋อ
กูเมื่อกี้เมื่อกี้กูยิงไปนัดหนึ่งด้วยตีมันแท็ก ตีเมื่อกี้มันล้มหรือมันตายวะ
ตาย
เจ็บไป
ไอ้เหี้ยต้องเข้าวงเจ
กูว่าไอ้ที่นี่น่าจะคนนะ ว่าเมื่อกี้มันหันมายิงแบบปั๊บปั๊บเลย
นะฮะ เฮ้ยเหี้ยบอกหุ่นไล่กาวะ the fuck บอกเหี้ยเลยเนี่ย
เนี่ยขอกินเครื่องดื่มชูกำลังกันเนี่ย
เหี้ยไม่เอาอ่ะชุดแม่งโศกกังชิบหายเลย ไป วิ่งเข้าวงเลยอะ
กด X ก็ได้นะตีกด X เก็บปืนได้
อ่ะฮะ กดวิ่งแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ยด้านซ้ายมีคนยิงกัน นี่แต่ว่าเราต้องข้ามวงก่อน
เข้าวงเดียวไป โอ้ยเหี้ยวงโคตรไกลเลยเจวิ่งเหอะ
หารถไหม
<laughs> วงโคตรไกลเลยเหี้ย
เมื่อกี้ในเมืองมีรถแล้วนะเราไม่ได้หยิบมา
เอ่อ
ตีตีในแมปนี้มันมีเสาสัญญาณด้วยคืออะไรเห็นไหมที่เป็นรูปเสาสัญญาณ
ไม่แบบว่ะ เออว่ะอาจจะเป็น airdrop ไปอะ
ไม่น่าใช่นะไอ้ดอกเธอล้มเป็นล่มอยู่ เดี๋ยวบอกแล้วจะเปิดเสาเหมือนฟอร์ตไนท์อะไรอย่างงี้ป่ะเปิดเสาแล้วสแกนศัตรูรอบ
อ๋อ เจกด alternate ค้างได้นะมองซ้ายขวาได้ยะ <laughs> คุณ มันคือปุ่มเดียวที่คุณจำได้ยะ
ๆอ๋อ อันนี้เพิ่งรู้เลยเนี่ย
มีประโยชน์สุดละ
อุ้ย คนยิงฝั่งขวา ก็หน้าหน้าขวาสิ
โอเค หันหันคอไปดูไอ้เหี้ย หันคอไปดู
เสียงปืน เหี้ยวงมาแล้วอ่ะตี
ไม่เป็นไรเราเรามีเครื่องดื่มชูกำลังไว้เจ
กูกินอยู่เนี่ยหมดแล้วตีโอ้ยเหี้ยเจ็บ
เดี๋ยวกูเอาให้ วิ่งกันไอ้เหี้ย เอ้ยเจเอาไปเลยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูกดกินเองไอ้สัตว์ <laughs> โคตรเหี้ยเลยอะ
ไอ้เหี้ยมันกินไปแล้วตีเดี๋ยวกินไปแล้วเนี่ย
ไม่มัน กูดรอปให้มึงตั้งหลายขวดไอ้เหี้ย
อ๋อ ไปละไปละไปละ
เหี้ยโคตรไกลเลยสัตว์ต้องมาวิ่งเข้าวงอีก
เมื่อกี้มีรถอ่ะเราไม่เอารถมา
เนี่ยเราลงไปเดินทางธรรมดาเดี๋ยวน่าจะไวกว่าไอ้เหี้ย เหี้ยที่มันวิ่งขึ้นเขาอ่ะไอ้สัตว์
อะไรขึ้นเขาไง
ไอ้เหี้ยมันมีสไลด์ด้วยไอ้สัตว์
ตีมียาไหมเนี่ยกูมียานะ
มีมี กูมีไอ้เข็มฉีดยาด้วยไอ้เหี้ย
กูมีชุดเครื่องมือแพทย์อ่ะ น่าจะฮิวทีเดียวเต็ม
นะฮะ ถ้าท้องฟ้ามันสีไม่เหมือนกันนี่ยะ กูเลยเหลือเชื่อ
ฟอสฟิลไงฟอสฟิลฟอสฟิลติ มันสีไม่เหมือนกันเพราะฟอสฟิลเราอยู่นอกฟอสฟิลไง
นะฮะ
ที่กูมีโดรนยังไม่ใช้โดรน
กูต้องกินยาแก้ปวดอะไรยะ เฮ้ยข้างหน้ามี buggy วะน่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย buggy วะเจ buggy buggy
ตีขับเลย อย่าขับล่วงอ่ะเกมกูจะได้เกมไอ้เหี้ยนี่ขับความตายห่า
ไปไปไป เจเขายิงโอเคฮะ
ได้ได้ได้ตีเข้าวงก่อนไปอยู่ก่อน เฮ้ยเฮ้ย กดแต่กดแต่
ไอ้เหี้ยมี
นี่มอไซค์ด้วย
มีสามล้อด้วยไอ้เหี้ย
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนวงไปอยู่ก่อน รถซ่อมด้วยติ อาตีฮะจอดจอดจอดที่ลงไป โอ้โหเสียงคนยิงกันเต็มแล้ว คนหรือบอทวะ
เหี้ยกูเป็นแต่เข็มฉีดยาไอ้เหี้ย กูเป็นแต่เข็มฉีดยาไอ้สัตว์
เดียวนี่ไปเดียวนี่ไปมีชุดเครื่องมือแพทย์ ดอกไงวะเนี่ยอ่ะอันนี้ฮิวเต็มเลย
อ๋อขอบคุณฮะ ไปเข้าวงอีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ย
เอารถไหมเอารถไหมหรือว่าจะจะวิ่งไป
วิ่งไปเถอะวิ่งไปไอ้เหี้ย รอตีนชิบหายเลย
คนไม่ยิงกันเต็มอ่ะแล้วกูมองไม่ค่อยเห็น
ข้างหน้าข้างหน้าเสียงโคตรใกล้เลยฝั่งขวาก็มี
เจอแล้วตีฝั่งขวาวิ่งอยู่กลางทุ่งอ่ะ สองคนนั่นน่ะเห็นนะ
อ่า อ๋อเห็นละเห็นละ
ตีไม่หิวอ่ะเลือดยังไม่เต็ม
ฮิวฮิว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปตรงนู้นอ่ะเจ ไปข้างหน้านู้นอ่ะ
โอ้ยปังปังปัง ก็เจอคนอยู่ตรงต้นไม้สองคนเนี่ยอันนั้นน่าจะคนชัวร์ๆไม่น่าใช่บอท
เจแท็กได้นะ
นั่นน่ะมันอยู่ฝั่งโน้นนะตีนั่นน่ะ นะฝั่งโน้นน่ะ
มึงว่าบ้านมีคนนะ
ไม่มีหรอกถ้ามันมีต้องยิงเราแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 
นี่ไง
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ตีตีกดกดปา smoke กดปา smoke ปา smoke ปา smoke
เอาหนึ่ง ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ปา smoke เลยไปตีปา smoke ปา smoke ปา smoke
ไม่มีอะดิไอ้เหี้ยอ้อล้มไอ้สัตว์
ตีทำไมตีทำไมทำไม
โอเคโอเค
smoke ถอยมาทำไม
อ่ะฮะ เหี้ยแม่งยิงสุ่มๆไอ้สัตว์หน้าเหี้ย
ตีเอาขวาลุกลุกแล้วเอาขวานะ
โอเคโอเค
เอาขวา
เจต้องกดเจต้องกดไอ้นี่ด้วยนะ
ตีฮิวตีฮิวตีจะตายตีจะตาย
โอ้ เอาดิไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาดิ
นี่มันแบกด้วยเดี๋ยววะ
เหี้ยกูโดนอย่างแม่นอ่ะไอ้สัตว์
ฮิวฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนตีฮิวก่อนฮิวก่อน
โอเคโอเคโอเค
ฮิวก่อนครับ ไม่งั้นล่วงแน่
ฉีดเข้าเส้นอยู่ไอ้เหี้ย ฉีดเข้าเส้นอยู่
ไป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 ออกขวาออกขวา คนนึกว่าห้องคนแล้วแหละไม่ใช่ห้องบอทแล้วล่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงอะ
ไอ้สัส
กูไม่มีสมองกันหรอกกัน
กูมีกูมีไอ้เหี้ย
ตี ตีตีตีเอาพยาบาลนะมีพยาบาลกันหนึ่ง
กูกูดรอปให้อ่ะ โอเค กูยิวเหี้ยนี่กัน
ตีพยาบาลไปเอาแบ่งพยาบาลไปแบ่งไงวะ
ไม่ไม่กูกูยังไม่ใช้ชุดเครื่องมือแพทย์ไอ้เหี้ย
มันแบ่งไงอะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราต้องรีบไปอะเนี่ย
เต็มเลย ไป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 
เดี๋ยวเราต้องเราต้องเรียบทางด่วนละ
ไอ้เหี้ย
มันขับรถไปได้นะตี
ไอ้เหี้ยโคตรโล่งเลยสัส
เหี้ยตากูมันไม่ค่อยดีเหี้ยมองไม่ค่อยเห็น ตีเราไปแล้วไปแล้ว
กูวิ่งอยู่เหี้ย
มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เพราะว่าเมื่อกี้โคจิกิไม่ไม่มีคนดีอะ
หรือว่าไอ้พวกที่เราฆ่าไปก็คือคนนั่นแหละมันโง่ อุ้ย จีใครยิงเรา
ฝั่งขวาฝั่งขวา
เข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหมอีกเวทกูโดนยิงกูโดนยิงเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
เอา หลบหลังบ้านกันหลบหลังบ้านกัน
เอาไว้หลบในบ้านวะ
โอเค เจฮิวกัน เข้าไปฮิวกัน
อยู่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  กูไม่มียาแล้ววะติตีมียาปะ
มีอยู่อันเดียวอ่ะเจเอาไปกินเลย อยากแก้ปวดเลยฮะ กูขึ้นไปดูกัน ขึ้นไปดูข้างบนกัน
อุ้ยตีฟอดอยู่ใหม่แล้ว
โอ้ยเหี้ยผมก็เจ็บเลยสัส
เหี้ยเกมดีโมงแกไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
เกมดีโมง
โอ้โหก็เจ็บเลยเจ๊เหี้ย
เร็วเร็วเกมดีโมงตี
กูน่าจะเอาบักกี้ ตายตายแม่งไปเลยเหี้ย
แม่งมีซ้ายขวาเลยตีเฮ้ยตีตีนู่นนู่นเป้าหมายเราเป้าหมายเราเป้าหมายเรานู่นนู่นบนนั้นบนนั้น
โอเคโอเค
เฮ้ยไม่ได้เหี้ยมันอยู่มันอยู่ข้างนอก ตีกูมีพยาบาลอีกหกอันนะเพื่อตีเพื่อตีไม่พอ
อ่ะฮะได้อยู่ได้อยู่ เจ๊ฝั่งขวาเจ๊ฝั่งขวามันยิงตาย
เอามันช่างมันตีโค้งก่อนนี้เราจะไปหาแล้วเนี่ย
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา ข้างหน้าเรา ไอ้ไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องไปไอ้สัตว์ ฝั่งขวามีนะ
ตีฮิวกันไหมตีฮิวกันไหมตีฮิวกันไหมฮิวกันไหมตีจะตายแล้วฮิวก่อน
เจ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 บ้าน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 
ฮิวก่อนตีฮิวก่อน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 
โอ้ยเหี้ย ชิบหายละ
เอาชิบหาย
ไม่เป็นไรเจฮิวเลย ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นก็มี
ตีตีเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กูปาสมองกันกูปาสมองกันกูปาสมองกัน
โอเคโอเค
อยู่เฉยอยู่เฉยไม่กูกูไปกดนี้ไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยมันปาระเบิดมาไอ้สัสมันจะเอากูกูจะตายไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่ตีฮิวตีฮิวเร็วฮิวเร็วฮิวเร็ว
อ้า
โอเค ไอ้เหี้ยแม่งปาแล้วแม่งปาระเบิดมาไอ้เวร
เขียวดีว่ะเว้ย